มันก็
สบายดีพี่น้องหมดสุขุทุกคนนะจ้า มากินข้าวนำกันพี่น้องบ่าวเต้ไปซื้อปิ้งหมูมาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย อันนี้กระแจว อันนี้ เครื่องพันพี่น้องเครื่องพัน ซุปหน่อไม้พี่น้อง มกสมองกันน้อยเดียวหนึ่งสิบพันพี่น้องเบิ่งดูนี่
เขาหลาย เขา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกัน เครื่องพันเฮา
อืม ครับ
ต้องเอามันมาจากผักเลย
อืม
มันเป็นหน้ากากนะ
อืม
มันเรามาจากผักพี่น้องมันบ่นุ่มอะนะ
คือหาทิป
บอลเอ้ยอย่าซะลูก
โอ้ตครับโอ้โหโตโตโตตื่นอ่ะ
อย่าซะเพื่อนอย่าซะ มากินข้าวเนี่ย
ไก่เนี่ยเพื่อไป เอาไปหกแสน
อืม
พ่อแม่น้องแน่ ไปห้องน่ะ ไปเกือบโตจะเกือบเกือบจะคล้องอ่ะ ใส่เอาแม่ ขึ้นเพื่อนเพื่อนเลยทูเพื่อน
อืมเนาะ
ใครห้องได้บ่ใช่มอดเมี่ยน
อืม ยังน็อตมาเล่นน้ำฮักกับเมื่อพี่น้อง
ตัวแล้วเขาเมี่ยนให้ คือมันซ้ำพอ มันชอบมาแรกผม
มีกินอันนี้ เว้น ปลาบอกกินข้าวถิ่ม
บอก
อืม
เปลี่ยนอาหารเลย เปลี่ยนอาหาร
เอาโต้นอนด้วยพี่น้องเด้อ
ที่ครับ
สบายดีปะลุงละ
บายบาย
อืม
บ่วงเก็บไม่ได้บ่วงเลย กินเพื่อก้านหายไปแล้วแบบสุดท้าย เมื่อยเมื่อย สี่พ่วงหมด พนักงานนอกพนักงานในพากันลุยไปลุย เขาจะมันมาตรวจแจ้ง
มันมีโอเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ฮะ
มีโอเนาะ
บ่แล้วแต่รถมามันมาค่ำก็ได้ได้เฮ็ดงานโอคันมันบ่มาค่ำก็ได้งานงานนะงานประจำวัน คันมันมันตกยามร้อนมันยามหนะยามฝนแหละ มันบ่คือยามร้อน มันบ่ได้ขายดีคือยามยามร้อน คือเบิ่งพี่น้องแล้วเวียกหกโมงนี่เมื่อเลยหมดเลยแฮงนอนเลย น้ำก็บ่ได้อาบ แบบว่า มันเมื่อยแฮงมันแบบประมาณแบบมันมันหมดพี่น้องแบบ สิติ้งก็ติ้งบ่ได้นะมันหลับไปเลยครับ
อืม
ส่วนนี้ไคแน่ช่วง มันเริ่มมันนั่นนะเครื่องก็บ่ปานใด
อืม หมกสมองนี่แซ่บเด้อ เฮ็ดที่ใส่น้อย
นั่นน่ะ หนาคือมามกเองวะจะได้ว่า แจ่วเราแซ่บเด้อแจ่วเราเด้อ
แซ่บแซ่บ ข้างข้างๆเฮา
อืม คุณว่าเอาแม่นอ่าปั้นเลยครับแซ่บบ่ได้คนปรุงคนคนนี่นะ แบบเป็นน้อยเลย ซื้อห่านพิษนะนี่แบบซื้อห่านอัน มันก็ไม่ต้อง
บ่เต้เพิ่นกินกับห่อส้มนะเพิ่นเลยเพิ่นกินก่อนหน้านั้นแล้ว
มากับปั่นก่อนเรากินข้าว ข้าวเจ้าไปกิน มีแต่ข้าวเที่ยงข้าวแลง เอาเอา
มาฮอดก็กินข้าวเลย ก็เลยอิ่มไว้พี่น้อง
หิว มันนั่งกินกาแฟ อ๋อต้องเจ็บเจ็บ
กินหมองไข่
เสือกมันตีมือก่อนเสือก ตู้เย็น ไปเบิ่ง
มันยังอะไรนะ
เอาเวลาเขาดึงเสือกเนาะเขาเขาย่อเสือกอันนะตู้เย็นขึ้นเลยเนาะมันเป็นเสือกเสือกยางเลย แล้วมันมันอันนั้นมันถลายมันทูเอาเลยมันแบบ
ต้องใส่สบมือ อืม
มันแบบยัง มันแบบตะลูดอันนั้นมันหนัก
สบมือคือแบบมีเนาะ
มันบถนัด
อืมบ่ถนัดก็เป็นนั่นแหละ กินลูก ก็ ผักละลายใส่สลัดลูกอะ มันจะคือไทยเหนือกินเลยนะคล้ายๆแบบอิหยังเขาเอิ้นหยัง เขาเอิ้นอิหยังวะพี่น้อง มะม่วงไผ่หอมหอม หือ เป็นหยัง ซุปหน่อไม้ นุ่ม ฝนตกมันยุงหลาย ยุงตัวน้อยๆน้อยพี่น้อง
มันมันไหนครบมันเป็นแก้ง
อืม
เขาคันอยู่ที่เนี่ย
ยุง บ่ยุงกัดเป็นแก้งเลยบ่
เออเขาแย่เขาแย่เขาแย่สั้น
บ่อืม
มันน่ะมันกลับเป็น เป็นตุ่มแล้วยังบอกเป็นตุ่มแล้ว
อืม อืม ยุงกัดเพิ่นน่ะเป็นแก้งพี่น้องเลย
ก็มาบ้า อืม
เสื้อปลาบอล ปลาบอล ปลาบอลกำลังดังเลยเสื้อปลาบอล เสื้อปลาบอลอยู่ไทย กำลังดัง
แล้วดูใช่ไหม
อืมอยู่ไทยพุ่นเสื้อปลาบอล
รุ่นใหม่ก็มีโครงการรุ่นใหม่
อันนี้มันยัง ทางมาปลาบอลแหละนี่มันยัง หึ เฮียบอลบ่ อืม ก็ กินลูก ยัง ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้พ่อเอาคลิปหน้าจ้ะพี่น้องสบายดี